เปลวสีเงิน 27 เมษายน 2566 ฝรั่งเผือกในเลือกตั้ง เมื่อวันซืน 26 เมษายน ผมเห็นข่าวคณะเอกอัครราชทูตกลุ่มประเทศ EU 15 ประเทศ ออสเตรีย เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน ไอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ สเปน และสวีเดน ไปพบรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในว่าเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ในประเทศไทย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งตลอดจนแนวทางและเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยที่มีต่อประเทศกลุ่ม EU กลุ่ม EU นี่ก็สงสัยอยู่เมืองไทยนานจึงชำนาญการแทงหวย รู้จักตัวเก่งตัวกัน แทงไว้ครบทุกตัวทุกประตู พวกนี้นับว่าตาแหลมที่เลือกแทงอนุทิน เพราะผมนั่งทางในแล้วหวยงวด 14 พฤษภา ใครแทงเบอร์ 29 เบอร์ 31 ถูกแดกเรียบ ใครแทงเบอร์ 7 เบอร์ 22 เบอร์ 37 มีหวังถูกรางวัลใหญ่ ประเด็น 15 ทูตกลุ่มประเทศ EU นี้ ผมอยากให้พวกเราย้อนดูสถิติเก่าๆสักเล็กน้อย แล้วจะเข้าใจการแทรกซ้อนในเกมกลการเมืองระหว่างประเทศได้ดี ย้อนไปดูปี 2562 2563 และ 2564 ที่ธนาธรนักวิชาการจารย์มหาลัยเป่ากระหม่อมเด็กให้เป็นคนรุ่นใหม่ออกมาชู3นิ้วชังชาติ ล้มสถาบัน ธนาธรไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักปทุมวัน คณะทูตก็ยกกันไปเป็นวอลเปเปอร์ให้ธนาธรอ้างไปสังเกตการเพนกวินรุ้งไปขึ้นศาลคณะทูตก็ยกขบวนไปนั่งในห้องพิจารณาอ้างมาสังเกตการหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการชุมนุมและเสนอปฏิรูปสถาบันเป็นการล้มล้างการปกครองเมื่อพฤศจิกายน 2564 คณะทูตและตัวแทนองค์กรระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนก็ยกกันไปที่ศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนยถาสัพพีศาลรัฐธรรมนูญกันมันปากอันไม่เคยปรากฏว่าทูตอารยะประเทศไหนเคยทำเยี่ยงกลุ่มนี้ ผมถึงบอกไงล่ะว่าการเลือกตั้งในไทยครั้งนี้มันสะเทือนไปถึงสหรัฐยุโรปนู่น เพราะฉะนั้นแทงกันให้ดี แทงแดงแทงส้มประเทศเป็นทาสแทงเหลืองแทงน้ำเงินชาติเจริญรุ่งเรืองเปลวสีเงิน 28 เมษายน 2566